กินส้มตำต้องมีตะวันถึงจะแซ่บกับเครื่องดื่มก็เข้ากัน ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะ แป๋วเองภัทรวีบุญประเสริฐ บันเทิงค่ำคืนนี้นะคะ ข่าวแรกเราจะเริ่มด้วยเรื่องราวของพี่วิลลี่แม็กอินทอชกับการเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่สูญเสียคุณแม่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ
สองวันแรกพี่ก็ร้องไห้กับแหม่มมันก็มันก็รับไม่ได้ แต่ว่าพี่ก็
ทางไปแบ่งปันความรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะ
น้องเขาเป็นคนที่ตั้งแต่เขาเข้าวงการใหม่ๆ แป๋วก็เห็นเขามานะ แป๋วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่เปลี่ยน แต่แป๋วก็จะบอกว่าแป๋วชอบเขามากเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ความชอบแป๋วเนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันค่ะ เอาละพักก่อนช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรออยู่
เฟิร์นคะ เฟิร์นได้ซักผ้าที่ซักยากบ้างไหม ใช้ใหม่ Downy สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง ทั้งเตียง โซฟา ม่าน หอมเหมือนซักใหม่ Downy สเปรย์ฉีดผ้าหอม
Vicks First Defense อาการ อาการหวัดจะหยุดคุณจากทุกกิจกรรม จะดีกว่าไหมถ้าจัดการได้ก่อน Vicks First Defense เข้าจับระงับและขัดขวางเชื้อไวรัสหวัด จัดการอาการหวัดก่อนหวัดจะจัดการคุณ Vicks First Defense
โมเรสการองพื้นสูตรน้ำปกปิดติดทน ห้าสิบเก้า บาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น
คุณผู้ชมคะ เรามีซีรีส์ภาคต่อรุ่นขึ้นศาลระหว่างจอห์นนี่เดฟกับแอมเบอร์เฮิร์ดมาให้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือกวินเนตพาลโทรค่ะ ช่วงหลังเนี่ยก็พักงานแสดงยาวๆเลยอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร
นางเอกออสการ์กวินเนธ พาลโทรวัย สี่สิบเก้า ปี เปิด